สวัสดีครับมาอยู่ช่องบองจิ๊คนสุรินทร์ครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเรามา ทำน้ำพริกปลากระป๋องนะครับสูตรสไตล์บองจิ๊ครับผมนี่ประกอบไปด้วยพริกแห้งจินดา มะเขือคืนแล้วก็มะเขือพวงนะครับกระเทียมหอมแดงครับผม เสร็จแล้วมาใส่น้ำนะครับตั้งไฟแล้วครับผม ใส่น้ำใส่ไปไม่ต้องเยอะมากนะครับผมใส่แล้วก็คั่วจนน้ำแห้งแล้วก็ ให้มันแห้งไปกับน้ำเนาะ อืมแล้วก็ก็จะออกแบบว่าอ่าเหมือนเราไปจี่เราไปย่างนะครับครับผม ตอนนี้ก็มาตำอ่า ตะไคร้นะครับตะไคร้ซอยหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ผงนัวไปครับ นัวเลยครับผม
ใส่เกลือกับผงนัวมันจะได้ละเอียดไว ตำง่าย
เนี่ย
เฮ้ยเขามาส่งไหมนั่น ส่งอะไรคะ
คนต้มจนแห้งนะครับ น้ำก็จะแห้งอย่างนี้เนาะ ปล่อยให้แห้งไปแล้วครับให้แห้งแล้วก็ออกไหม้ไม่ไหม้นิดๆครับผม ฝั่งนี้ก็ตามจนละเอียดแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ ให้ละเอียดมากที่สุด
จะทำให้
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ให้กระทะไม่ไหม้อย่างนี้นะครับผม ใส่ไหม
ยัง
ไม่ใส่ <laughs> เดี๋ยวไม่ใส่
ให้พริกละเอียด
มานี้นะครับผมออกไม่ไหม้ไงครับสุดยอดครับบอกเลยมาตำพริกกันก่อนนะครับ
ก็จะทำรสจัดนิดนึง
ครับตอนนี้ก็ ใส่เครื่องที่เราไปคั่วเมื่อกี้นะครับคั่วใส่กระทะเนี่ยไม่ไหม้นะครับ ง่ายดีครับ ทีนี้เวลาตำก็ค่อยบี้ๆนะครับ
มะเขืออ่ามะเขือพวงน้อยไปหน่อย วันนี้ทำไมอ่า
ครับผมแต่ตอนนี้ใส่กะทิไปครับ เราจะมาผัดกะทิให้มันในนี้นะออกแตกมันหน่อยครับ อ่าครับผม ตอนนี้ก็ตำกะทิเสร็จเรียบร้อยเรามาใส่ปลากระป๋องนะครับ
ภาษาเขมรเรียกจรวโด่ง
ดีครับผม
โอเคค่ะ
อ่าแตกมันแล้วก็มาใส่น้ำพริกครับที่เราตำเมื่อกี้เนาะ
เดี๋ยวจะเอาน้ำล้างครกแป๊บนึง
ก็น้ำล้างครกนะครับ จะมาเทใส่เลยครับผม เดี๋ยวผัดจนกว่าเริ่มแห้งนะครับ
เบาแก๊สให้กินอ่ะ
ปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาครับผมนิดหนึ่งครับ กับปลาร้าครับผม
อยากให้เขาแห้งนิดนึง
อันนี้ก็อีกหนึ่งเมนูครับกินคู่กันครับผมผัดผักครับผมใส่ไส้กรอก หนังกรอบครับผม อันนี้ก็ตั้งไว้เปิดไฟอ่อนๆครับ แห้งๆนะครับไม่ได้แห้งมากหรอกครับให้น้ำน้อยที่สุด มันจะแซ่บๆครับผมเข้มข้นเข้มข้นครับ ผมก็ใส่ผักลงไปครับ ปรุงรสครับผมซอสฝาเขียว
นะเหนื่อยแบบนี้แหละถึงไม่อยาก
ไอ้
ถึงไม่อยากแบบ
ข้าวหอยครับเป็นแกลลอนครับผมแกลลอนเล็กน่าน่ารักครับผม น้ำตาลนะครับ ก็ผงปรุงรสครับผม
งานวัดเลย
<laughs> มีเล็กไป
กระทะงานวัด
อืม กระทะ ใหญ่ใหญ่มากนะครับมันไม่ใช่ผักน้อยๆนะครับผักเยอะมาก
แต่เป็นผักที่เหลือในการกินจิ้มจุ่มเมื่อคืนค่ะ
เอามา modify ดัดแปลงครับผมไม่ยากครับ เลยจะไม่ค่อยเป็นกิจลักษณะเท่าไหร่เนาะแต่ก็รสชาติไม่ต้องพูดถึงครับรสชาติเหมือนเดิมครับ
อ่ะสุกแล้วค่ะ
ครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าผักพวกนี้สุกเกินไม่อร่อยครับผมขอบคุณครับ นี่ก็สุกแล้วเช่นกันครับเดี๋ยวไปทานกันครับผมอ่ะอันนี้ใส่ถาดไปแล้วครับผม ร้อนไหมล่ะ พอละเดี๋ยวไปอยู่ เดี๋ยวไปไหน
จะเอากระทะผัด
เพราะว่า
ผักบุ้งน้ำมันหอยค่ะจะเอาไปกินกับน้ำพริก
เอ่อ มามาต่อเลยผักบุ้งครับใช้กระทะเดิมเลยครับผม อันนี้มาแค่มาผัดลวกเฉยๆครับ ลวกเพื่อกินกับน้ำน้ำพริกปลากระป๋องเราครับผม ใส่ซอสปรุงปรุงรสนิดๆหน่อยๆครับ อ่าพริกเราเห็นไหมครับก็จะข้น เนี่ยคนแรงแรง ล้นเลยล้นกระทะเลย เนี่ยบองจี้ครับผม
ร้อนมัน
จ้วลงไปครับ เนี่ยข้นๆครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็มา ผัดใส่น้ำเฉยๆนะครับเพราะว่า เอาไปกินกับน้ำพริกครับ ก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาจวดกันครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ตื่นเช้าจังเลย
ลากันไปก่อนเนาะครับผมกับเมนูง่ายๆครับ
อ๋อไหว้พระไหว้พระอีกแล้ว
ช่วงเที่ยงๆครับผม ครับอันนี้ที่ผัดเมื่อกี้ก็ไปหั่นให้รับประทานง่ายๆขึ้นนะครับ
ไหว้พระเช้าเย็นทุกวัน
ครับผมอะไรที่ประยุกต์ได้ก็มาประยุกต์นะครับครับผม
อัน โม
ลากันไปก่อนสวัสดีครับดูผัก
อะไรใช่ไหม
มีกระเฉดด้วยครับเมื่อกี้เมื่อวานไป
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทุ่งนาครับ